ได้ทราบ
ตอนนี้ก็ถึงบริเวณ
ขอต้อนรับพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาจากที่ใกล้เดินทางมาจากที่ไกล
วัดหลวงพ่อโตแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรีบไปหา ที่
วันนี้
ไว้สำหรับโยนบัว
วันพุธที่
ใกล้ๆริมตลิ่งที่สุด
16 ตุลาคม 2561
คือบริเวณ ริมตลิ่ง เริ่มมี
จะยังคง
ครับ
165 วัน
ประเพณีโยนบัวนะคะ
มีวันทอดกฐินเพียงวันเดียว
คอยบริการอยู่ที่บริการอยู่ชุดละ20 บาทนะคะปัจจัยใส่ตู้เลยนะคะ เดี๋ยวมา
ได้แล้ว ได้ทุกรอบเลย ตอนนี้ 7:40 นะครับ แดดเริ่มมาแล้วแต่คนก็เริ่มแน่น ยังไม่มี เรือหลวงพ่อมานะครับ อันนี้เป็นพี่ไทยนะครับ <laughs> ขอไม่รู้ขออะไรไม่รู้ขออะไรแต่แบบมือขอ อันนู้นเป็นฝั่งนู้นก็จะเป็นโซนเรือจอดนะครับ คนที่ขี่เรือมาก็จะจอดฝั่งนี้ส่วนฝั่งนี้จะเป็นคนที่เดินเข้ามาทางวัดหลวงพ่อนะครับ คนก็จะเยอะหน่อย มาใกล้ๆหน่อยมาใกล้ๆหน่อย มาใกล้ๆหน่อยครับมา มาเลยระวังระวังละ สาธุสาธุ สาธุสาธุครับระวังระวังระวัง สาธุสาธุบรรยากาศตอนใกล้เรือมานะครับ คนค่อนข้างเยอะหน่อย เรือหลวงพ่อมาแล้วนะครับ
เอาถวายดอกบัวยกก่อนยกก่อน ตั้งจิตให้ดีเอาถวายแล้วงานประเพณี
คนก็จะเริ่มโยนกันแล้วนะครับ
แต่เป็นที่บิน
ควันเยอะมาก
ที่บินเราก็ดู ปกติที่บินที่จะไว้ตรวจ ที่บินไม่เป็นไรก็เป็นลมหายใจเดียวกันนั่นแหละ
โอ้คนเริ่มโยนกันแล้วนะ
เอกพันธ์นะเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เป็นลูกของสมเด็จพ่อรอห้า แต่ถ้าไม่มีหนวดนี่คือที่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
รอเรือมาก่อน
ก็เป็นตัวแทนนั่นแหละ สองคนนี้สองใจแล้วนะ คู่แฝดนี้เขาบอกว่าไข่ใบเดียวกัน ไข่ใบเดียวกันแต่คนละลูก ขอบพระคุณทุกท่านเจตอาสาทำความดีด้วยหัวใจเพื่อคนไทยทั้งแผ่นดิน
ภาพสวย
นี่เป็นเส้นทางที่หลวงพ่อโตได้ล่องน้ำมาวารีปาฏิหาริย์
คนเริ่มโยนกันแล้วนะครับ
เมื่อ 247 ปี นะครับโอ้ สาธุชนที่เคารพโอมากันเพื่อฟ้าพอดีเลยนะครับบริเวณด้านนี้ ลูกหลาน สามารถใจมาจากเหนือใต้ตะวันออก แต่นั้นเราทั่วโลกทั่วทิศทั่วไทยเพราะว่าประเพณี
เริ่มโยนกันแล้ว
รับบัวประเพณีรับบัวหนึ่งเดียวในโลกหนึ่งเดียวในประเทศไทย
เป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลก
เราก็ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จเมื่อปี 2504 เมื่อ 63 ปีที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
สาธุ สาธุ สาธุครับสาธุครับ
เสด็จที่ดำเนินการเรือพระที่นั่งในเรืออายราพต
สาธุสาธุ สาธุ
โยนถวายเป็นพุทธบูชาสุขภาพดีร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดชาติ
สาธุครับ
ถ้าตรงพระพุทธจะได้100 ล้านตรงเทวดาได้ล้านเดียว ถ้าโดนหัวเทวดาได้100ไปนั้นก็ถ้าโดนถวายองค์หลวงพ่อโตจะได้100 ล้านพันล้าน อายุวันโนสุขังพลังสตังเยอะๆร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดชาติ
สาธุครับสาธ
ธรรมาจามหาเทวาสเปยักขะปรยติตมาจมหาเทวาทิตาปาปตุเตมหาสุโยมหาราโภพระตุเต
ุ
นิเตภาวะติสุขังมาหลงโตพุทธายายุติโตโตยังมีสาวิตาติวิตาสา ติโยมุขมาริปาวิตโตสวาโห นาชาเลติปะโควานาชาเลติสุปริจมหาเทโรตินะ ปราปราสโบสามามาตราปรามามาโตสัมมาพุทธายโตปาจาตุโตสนาวุฒนาโตทังสูงนี้ นาชาเรตินาชาเรติโนไหนของไหนปานาโตโมทนาเอายนหลวงพ่อจะเสด็จไปแล้ว นะครับก็พัฒนาสาธุทุกท่านทุกคนยนถวายปล่อยปลา
สาธุครับสาธุ
ให้ปลาบริเวณพื้นที่สาธุวัดพระอารามหลวงที่กว้างใหญ่ไพศาลและก็ตะวันศักดิ์สิทธิ์ แล้วหลวงพ่อจะล่องมาสองซ้ายขวาโมทนาสาธุให้ร่ำรวยตลอด